อันนี้ครัวกับอืมกะเพราเนี่ยใส่หน่อไม้ ก็อร่อยเหมือนเดิม <laughs> อืมพ่อก็ชอบทำ มีคนชอบนี่พ่อก็ชอบทำเด้อืม อืม เอาไว้ลูกเขยอืม อืมอันนี้ก็ อันนี้ชามหน่อยผัดปลาหมึก เอาไว้แต่ว่าในชามหน่อยให้ติงมันดอกนี่แต่ชามยายนี่ ลูกสาวยายอืม นานๆทีพัดเพราะว่ามูลค่ามันเยอะ <laughs> เออ ปลาหมึกมันแพง นานๆทีกินเอ้าเดี๋ยวพอปิดไว้ให้ อืมเสร็จแล้ว อืม พ่อก็ รู้ว่าลูกชอบนี่คนไหนชอบกินนู่นกินนี่พ่อก็ทำทำหมดแหละอืม เพราะว่าคนก็ไม่ใช่เพิ่งเคยทำอืม ทำมาตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่มาทำงานตั้งแต่หนุ่มๆนั่นแหละทำกินเองก็ ก็สรรหาว่าใส่อะไรมันจะอร่อยอร่อยอะไรก็นี่แหละอืมพ่อก็ทำไป อืม ไม่ใช่ว่าโอ้พอมีลูกเขยลูกสาวอันนู้นนั่นนี่แล้วมาทำบ่ใช่ทำมาแต่ไหนแต่ไรแหละ อืมอร่อยไม่อร่อยก็ ถ้าบอกว่าไม่อร่อยก็โอ้ ไปต่อไม่ได้เลยต้อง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 อืม ต้องทำอย่างอื่นแล้ววะ แต่ถ้าว่าอร่อยก็โอ้อันนั้นอร่อยนี่อร่อยก็ทำไปเรื่อยดิ <laughs> คนทำมีกำลังใจอืมอืม เด็ก ก็เหมือนเองเอาของไปเขานี่แหละเขาบางทีเขาก็ไม่เต็มใจเอาหรอก แต่พอ อืมพ่อก็จะชอบพูดว่าโอ้ มีน้ำใจมาให้ไม่ชอบก็เออปานหลับหลังไปก็โยนทิ้งซะเออแค่นั้นแหละ ถือว่ามีน้ำใจว่ากันนั่น อันนี้คือคนอื่น อืมก็อยากพี่น้อง แต่คนไหนมันมองไม่เห็นก็ช่างมันเถอะอืม อันไหนทำดีก็สบายใจก็ทำไป อืม อืมนี่ผม หัวเนี่ยก็พอถามว่าสุดยอดไหมมันก็ ถ้าเองปีนสุดยอดมันก็จะสุดยอดนะนะต้นตาลน่ะ <laughs> เออ อันนี้เปรียบเทียบ
แต่อีแนวพริกลงก่อน
<laughs> อืม เฮ้ย ใส่ไงก็อร่อยดอกอืมอ่ะพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวส่งให้ลูกสาวดูก่อนกิ้ง